ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการรับเงินฟรีกันนะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยนะทุกคนผ่าน Player Match แค่ ยี่สิบสี่ บาทเองนะทุกคนเผื่อเพื่อนๆอาจจะได้รับมากกว่าผมนะเป็นกิจกรรมสุ่มเงินนะคะตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอนพอดีว่าผมใส่ไปแล้วแหละนะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอนผ่าน Player Match สิบ เรียบร้อยเลยทุกคนเพิ่งเข้าเมื่อกี้เองสังเกตนะเวลานะทุกคนเพิ่งเข้าช่วงสามทุ่มสามสิบแปดเองทุกคนใช้ระยะเวลาไม่นานด้วยทุกคนเข้าแป๊บเดียวเองนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นนะคะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเป็นแอปช่วยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดาวน์โหลดลองดูนะเดี๋ยวเราจะมาดูการสำหรับใครที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแอป โกเดรี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะเกมนี้นะทุกคนก็จะเป็นเกมหาเงินเข้า true money wallet นะครับการถอนขั้นต่ำของผมเดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนดูกันก่อนนะการถอนขั้นต่ำของผมจะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วเล่นมาแล้วนะทุกคนถอนไม่ได้ลบทิ้งได้เลยนะทุกคนเพราะบางคนอาจจะถอนเป็นอาทิตย์แล้วถอนเป็นเดือนทำไมไม่เข้าสักทีเพื่อนๆลบทิ้งได้เลยนะมาดูการเพียงแค่เพื่อนๆนะคะทำการกรอกรหัสก็สามารถรับได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกที่โปรไฟล์นะครับหลังจากนั้นจะมีคำว่าโค้ดอ่างเปาอยู่นะตรงนี้นะให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับสังเกตนะครับด้านบนนะครับจะเป็นรายชื่อนะครับของบุคคลที่ทำการถอนออกมาจะมีบาง ไอ ดี นะทุกคนที่ใส่ล่าช้าทุกคนก็คือเต็มจำนวนแล้วแหละนะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็นเหรียญแทนแต่ถ้าใครนะทุกคนอยู่ในสิทธิ์นั้นนะทุกคนหรือยังไม่เต็มนะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็น true money wallet นะครับเดี๋ยวผมเปิดประวัติให้เพื่อนๆดูและการด้านล่างนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับยี่สิบสี่ บาทผมก็ได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเข้าไวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับทำการใส่รหัสตามนี้ได้เลยนะทุกคนใส่รหัสตามนี้ได้เลยนะมีแค่ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขอาราบิกเท่านั้น B V แปด แปด K L แปด แปด นะครับมีแค่นี้ทุกคนมีแค่นี้นะ B วี แปด แปด เค แอล แปด แปด นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการกดคลิกแลกรับแบบนี้นะตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่โค้ดไปแล้วแหละนะทุกคนก็เลยไม่สามารถทำการรับได้สำหรับใครที่อยากรับนะทุกคนง่ายๆแค่นี้ไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมนะครับเพียงแค่เพื่อนๆทำการกรอกรหัสก็สามารถรับได้แล้วนะทุกคนสำหรับใครที่ได้ก็เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ